บีบหลังมือ มากระซิบเบาๆไม่ได้นอนตอนเช้าฉันคิดว่าเธอคงผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้ มันคงเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดาดา ปะปะดาดาดาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกๆลงไป ฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกๆลงไปนาฬิกาของเธอ ตื่นกันน้ำหรือเปล่าก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันเขียนอีเมลบอกเจ้านายบอกว่าขอลาแต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง
ถึงไหนแล้วอะ
ปะการังสีสัน
ถึงไหน
สดใส จนลืมเรื่องอะไรวะเนี่ย ร้องเพื่อร้องผิดนะ
เอากัน
หากใครบีบีตามก็บอกให้ชิวๆไปก็อาจ สำคัญไหม ว่าปลาดาวตัวนั้น เลขของฉันเวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะดาดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยด้วยดำดิ่งลึกๆลงไปดูสิปะดาวทะเลปูแมงมุมเกาะที่กันและไปค่ะเดินมามาเกาะทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้